เดี๋ยววันนี้จะมาแชร์วิธีการทิ้งขยะคอมโพสต์แบบสไตล์เกาหลีกันค่ะ ก็ตอนนี้กำลังจะทำกับข้าวนะคะ นึกถึงเรื่องเศษอาหารขึ้นมาก็เลยมาเล่าให้ฟังค่ะ ก็อย่างที่เราเคยเล่าไปนะคะ ว่าที่เมือง seattle เนี่ยเขามีการแยกขยะกันนะ ซึ่งไอตัวขยะเปียกนี่แหละมันชอบเป็นปัญหา เพราะว่าขยะเปียกนี่เราแบบมีเศษอาหารทุกวันใช่ไหมคะ เราจะไปทิ้งทุกวันมันก็ขี้เกียจนะ เราก็เลยไปซื้อถุงมาค่ะ ไปถุงมาใส่ เดี๋ยวจะเอาให้ดูถุงแบบไหนนะคะ นี่เลย อันนี้นะคะ มันจะเป็นถุงสำหรับการทิ้งขยะเปียกค่ะ เป็น compostable นะคะ ก็คือสามารถที่จะเป็นถุงเหมือนพลาสติก แต่มันย่อยสลายได้นะ นี่ถุงแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะเอาขยะเนี่ยใส่ถุงไว้ค่ะ แล้วค่อยเอาไปทิ้งทีเดียวตอนมันเต็มนะคะ แล้วก็จะถามว่า เอ้า แล้วถ้าเกิดสะสมไว้มันจะไม่มีกลิ่นเหรอ วิธีการของเราก็คือเราจะไปแช่ไว้ในช่องฟรีซค่ะ เดี๋ยวจะมาโชว์ <laughs> อันนี้มีเศษอาหารพอดี เนี่ยนะคะ เราก็จะเก็บช่องนึงไว้สำหรับการ <laughs> ใส่เศษอาหาร อันนี้คือมันมีเพื่อนของมันอยู่แล้วนะนิดนึง แล้ววันนี้ก็จะมีเศษอาหารหน่อยนึงค่ะ แล้วก็จะเอามารวมกัน แล้วเราก็รวมกัน อันนี้มันก็ยังไม่เต็มนะ เนี่ยก็ยังได้อีกตั้งเยอะ ก็คือด้วยความที่เราอะขี้เกียจลงไปทิ้งขยะทุกวัน แล้วเราก็เสียดายถุง เพราะถุงนี้ก็ไปซื้อมาใส่นะคะ มันก็แบบเสียดายอะ มันยังไม่เต็มเลย ก็เลยอ่ะ เก็บไว้ก่อน ค่อยไปทิ้งทีเดียวตอนมันเต็มนะคะ แล้วก็จะเก็บแบบนี้ แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้เหมือนเดิม <laughs> ก็จะจ่งป่องไว้ให้มันมีแบบที่เก็บนะคะ ก็นี่แหละค่ะ วิธีการเก็บขยะเปียกของเรา เต็มค่อยเอาไปทิ้งค่ะ <laughs> สำหรับใครถ้าเกิดมีวิธีที่ดีกว่านี้ก็มาแชร์กันได้นะคะ